ฮัลโหล ก็ในช่วงนี้ พระสงฆ์ กำลังฉันภัตตาหารเช้า ก่อนที่จะเดินออกบิณฑบาต ก็ขอประกาศ ประชาสัมพันธ์ ญาติโยม ชาวเคหะ ทุกคนทุกท่านที่ไม่ได้ออกต่างจังหวัด ได้เตรียมตัว ทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ข้าวสารอาหารแห้ง นะ วันนี้ ไม่ต้องใส่ข้าวสุกนะโยมนะ เอาข้าวข้าวสารอาหารแห้ง การทำบุญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ญาติโยมทั้งหลาย จงได้ นำเอาปีเก่านั้น มาพินิจพิจารณา นำมาประมวล ดูเหตุการณ์ที่กำลังจะผ่านไป สามร้อยหกสิบห้าวัน ห้าสิบสองสัปดาห์หนึ่งปีผ่านไป ชีวิตของเรานั้นได้อะไรกับวันและเวลาดังกล่าวที่ผ่านไป เราก็มาดูกัน เรามีความสุขมากน้อยเพียงไร เรามีความทุกข์มากน้อยเพียงไร ระหว่างสุขกับทุกข์อันไหนมากกว่ากัน มาดูที่รายรับรายจ่าย ว่าระหว่างรับกับจ่าย อันไหนมากกว่ากัน เราจ่ายอะไรบ้างอะไรบ้างที่เราจ่ายแล้ว มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตมากเท่าไหร่นัก นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ มาดูความก้าวหน้าของเรา ปีเก่าที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไร เราก็จะมองเห็นกัน ทีนี้ พอรู้แล้วก็มาดูที่ปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เราจะปรับตัวอย่างไร เราจะปรับปรุง ชีวิตอย่างไรจะบริหารจัดการกับชีวิตของเราอย่างไรปีต่อไปนี้ เราจะได้มีความสุข เราจะทำอย่างไรชีวิตของเราจะก้าวหน้า เราจะดำเนินชีวิตอย่างไร ให้อยู่ อย่างมีความสุขอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง มาคิดกัน วันนี้ ถือโอกาสตรงนี้ อำนวยอวยชัย ให้พรกับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวตักบาตรหรือไม่ตักบาตรก็ตาม ในช่วงดิถี กำลังจะขึ้นก้าวสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเก่าผ่านไปสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดขึ้นมีขึ้นในชีวิตในครอบครัว ในหน้าที่การงานของท่านทั้งหลาย ขอให้หมดหายมาลายสิ้นไปพร้อมกับปีเก่า ปีใหม่เข้ามาขอให้ทุกคนทุกท่านจงประสบพบแต่ความสุข ความเจริญความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สิ่งหนึ่งประการใดที่ท่านทั้งหลาย มีความประสงค์พึงปรารถนาตั้งใจที่จะกระทำ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่สิ่งดีๆได้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตขอให้ชีวิตทุกคนนั้นดำเนินไปสู่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดมีกับทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ หาเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสีปีใหม่มา สุขใจและกายร่วมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจ อาวรณ์
จับมือกันไว้ อวยชัยอวยพรสุขสโมสรเรื่องรม
ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่าหมางเมินระทม รวมน้ำใจให้เกลียวกลม จงถืออารมณ์อภัย สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ หาเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่มา ย สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมัน สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
แย้มยิ้มยินดีปรีเปรมสุขเกษมเปรมใจ
เรามาตั้งต้นชีวิตกันใหม่ เราผูกใจไว้ไมตรี ประสานน้ำใจเราไม่ให้ รักทางตั้งต้น ทุกทางอย่างดี มารักกันให้คงมั่นทวีร่วมกันรับปีใหม่เถิด สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับวันปีใหม่ ไทยเลิศรักไทยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมัน สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย พ้นไปแล้วปีเก่า
ยิ้มให้เช้าปีใหม่
หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นความรักและความเศร้าตรง
ต่างตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น บาปบุญ
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
พบกันวันนี้ ปีใหม่
ยิ้มสดใส เต็มที่
ต่างร่วมจิตไมตรีปีใหม่เช่นนี้ล้วนมีความชื่นชม
ไม่มีคุณ เคืองใครต่างก็ไป รังรม
ความสุขสมนิยมอวยพรกัน
ความสุขสมนิยมอวยพรกัน ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ขออายุยืนยัง
สมมติหวังปองมัน
ให้พุทธองเชิญชันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไป
ไม่มีโรคมาพานที่จงผ่านโพยภัย
อยู่ในมิ่งใจสุขในฤทัยปอง
มุ่งในสิ่งใดสมในฤทัยปอง
ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโยชัยโย วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โปรดเครื่องเรื่องใดจะอภัยให้กัน
หมดสิ้นกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเศร้าคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขให้ทั่วกัน
สุขให้ทั่วกัน รื่นเริงทะเลิงศพใหม่
รื่นเริงเจริญสุขใหม่
รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันเป็นประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเจิดจันทร์พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเลย
เอ้ยน้อยที่น้อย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 ที่น้อย
วัน
นี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขกันยิ้มให้กันในวันปีใหม่โปรดเสื่อมเลือกใครก็อภัยให้กัน
หมดสิ้นกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเศร้าคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขให้ทั่วกัน
สุขให้ทั่วกัน รื่นเริงเจริญสุขใหม่
ถ้ารื่นเริงเฉลิมศพใหม่
รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเจิดกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอ ให้สุขสันต์ทั่วกัน น้อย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  วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โปรดเรื่องเรื่องใดจะมาให้ให้กันหมดสิ้นและกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเข้าคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกันเฮ้ สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงศกใหม่ รื่นเริงเถลิงศกใหม่ รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันเป็นประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเจิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อยทิ้งน้อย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 ทิ้งน้อย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอควันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครืนเครงครานดอกเอ่ยมะเขือแม้ตัวเหนือมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโน่นไงจ๊ะคนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังที่พี่ชวนพี่เชิญฝันเอ้ยมันเปิ้นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวานี่นะน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยคว้างกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เพลงโทนโยนให้จ้าคนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันละสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงำแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลียวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ่ยชบาเหมือนนางฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้หลงชม อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าคนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเพลินคลายคนทันเคล้าควันคลอยฟ้าไปข้างไปหาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเออถึงว่านัดสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านัดสิสงกรานต์ทั้งปีรักกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าคนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าคนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ หาเลิงหรือไทยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่มา สุขใจและกายร่วมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจ อาวรณ์
จับมือกันไว้ อวยชัยอวยพรสุขสโมสรเรื่องรม
ความพลั้งพลาดล่วงเกิน